ยอยู่ในครัวเขาเนอะ
ไปดีฝ่ากันนะยายไปละ สู้กัน ไอ้นี่ช่วยลุง ช่วยปิ้งช่วยลุง
เอาอะไรมาเล่นวะอ๋อไม่ฝาด
บอกมันสารแหน่นี่เดี๋ยวเวลาทำได้ไม่ทำอ่ะ
สู้มันกล้วยปิ้งสู้มันเลย
อ๋อช้อนยุง
กล้วยปิ้งจัดการมัน โอ้ยหมูแดงฟัดใหญ่เลยไอ้นี่ไอ้ อะไรอะไอ้เชอรี่นี่ ฟัดไอ้นี่ลงไปนอน <laughs> มึงจะไปไหนนั่นไปเล่นกับเขา โอ้ยเชอรี่เอาสู้เขา เอาหมูแดงเอาหมูแดงขี่ โอ้สู้กันใหญ่เลยคนละคู่กล้วยปิ้งสู้เขาลูก กล้วยปิ้ง กล้วยปิ้งไม่มีคู่เว้ยอ๋อเอากิ้ง <laughs> เอา สู้มันลูก เอาปาหัวมันเลย จะหนีไปไหนมานี่
เก่งนะคุกเข่าลุกขึ้นเดิน
มันเก่ง
อืม
ไปไหน
หลานละไหวนะอยู่นี่
น้องมานี่เร็ว เมื่อวานต้องเอาไอ้นั่นเอาน้ำออยใส่ให้เป็นสังกะตังนะ
หนูกัดโอ้หนูกล้วยปิ้งกัดโอ้งับปากเลยเถอะ ดูงับปากเขาเลย
ไม่เชอรี่เล่นอะไรกันนั่นเดี๋ยวงับค่อยงับหัวก็ ไม่ไหวอ่ะไม่ไหวอ่ะ
เอาจุกจุกกันไหนเนาะ
น้อง
จะหนีไปไหนมานี่
หวานทำอะไร
หนูหมูแดงกิ้ง หมูแดง หน้าตายุ่งเหยิงหมูแดงอย่าไปดึงมันละลูก นี่สู้กันนี่สู้กันนี่
อ๋อ
สู้กัน
หยิบลังนะ โอ้คุณเอาหัวไปแล้วน้อง
นั่นอันดังนั่น
นั่นน่ะล้างมันเอาหัวไปแล้ว
หนูมันจะกัดน้องหนู
จะกลับมา
กัดน้องหนู
นี่กระโปรงกระเป๋าก็แปะ อันนี้เอาไว้ให้ อะไร ผักบุ้งที่ไม่เอานะ
ไอ้กิ่งแก้ว
ให้กินตาทวดไปให้กินได้สิตาทวด
นะ
เอาให้ได้ดิ